ทำไม บางคนเกิดมาแล้ว แสนยากจนแสนลำบาก แสนเข็ญ แต่ทำไม บางคนเกิดมา ร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี บางคนเกิดมาแล้ว มีความสามารถมีความฉลาด บางคนเกิดมา โง่เขลาเบาปัญญา ไม่รู้จักคำว่าดี ไม่รู้จักคำว่าชั่ว เอาใจเอากาย ไปเกือกกลัวกับความเชื่อทั้งหลาย บางคนเกิดมา รูปร่างหน้าตาดี บางคนเกิดมา รูปร่างหน้าตาไม่ดี สิ่งเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าเรานั้น เคยสร้างกรรมอะไรเอาไว้ ในอดีตชาติ ไม่ว่าภพภูมิไหน ก็แล้วแต่ กรรมที่เราทำเอาไว้นี่แหละ จะส่งผล ให้เราได้รับสิ่งนั้น ขอให้เราเข้าใจว่า กรรมเป็นตัวกลาง แล้ว แบ่งแยกเป็นดีกับชั่ว ถ้าเรานั้น พยายาม หมั่นสร้างความดี หมั่นสร้างทาน หมั่นรักษาศีล สวดมนต์เจริญปัญญา เพราะตัวปัญญานั้น จะทำให้เรา รู้แจ้งแทงตลอดว่า ร่างกายของเราก็ดี ล้วนแล้วต้องตก อยู่ในกฎแห่งความเที่ยง คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา ไม่มีสรรพสัตว์ ตัวไหน หรือคนไหน ที่จะหลีกหนี กฎแห่งพระไตรลักษณ์ เหล่านี้ไปได้ ขอให้เราจงเชื่อ ว่ากรรมทั้งหลาย ที่เราลงมือทำไปแล้ว ไม่ว่ากายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เราต้องได้รับ ในสิ่งที่ เราทำลงไปอย่างแน่นอน ถ้าใครคิดว่า ปล่อยมันเลย ชาติหน้าจะเป็นยังไงก็ช่าง เอาชาตินี้ ไว้ให้ดีให้รวย ถ้าเราคิดอย่างนี้ ได้ชื่อว่าเรา มีปัญญาเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือมีความเห็นไม่ถูกต้อง เพราะการสร้างคุณงามความดีนั้น เราไม่ต้องรอเวลา ขอให้เราทำในปัจจุบันนี้ ในขณะที่ เรายังมีลมหายใจอยู่ ก็ขอให้เราได้ประพฤติปฏิบัติในกรรมดี เราอย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองว่าชาติหน้าจะเป็นอย่างไรก็ปล่อยมัน ขอให้ชาตินี้ ดีอย่างเดียว คำว่าดีอย่างเดียวนั้น ไม่ได้หมายความว่าทำดี แต่หมายความว่าเป็นขโมยขโจรลักเล็กขโมยน้อยเขา เพื่อเอามาเป็น ผลประโยชน์แห่งตน อันนี้แหละจะทำให้ชีวิต ภพนี้ก็เป็นทุกข์ภพหน้าก็เป็นทุกข์ถ้ามีปัญญาเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะฉะนั้นแล้วขอให้พวกเราทุกคน จงเข้าใจว่ากฎแห่งกรรมนั้นเป็นกฎที่เที่ยงที่สุด